เอ่อวันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวของวันลุมพินีแต่ว่าของเราสองคนเนี่ยวันไหนเนาะ
ครับผม ยี่สิบเก้ากันยา
อืมก็การฟิตซ้อมเนี่ยเห็นดีทั้งคู่เลย
ครับผม
กันเนี่ยก็ซ้อมพีเคเพชรมรกตเนี่ยซ้อมอยู่เพชรยินดี
ครับผม
อ้าวกัน เจอเพชรมรกตนี่ถือว่าเป็นการไปท้าชิงเหรอ
ครับผม
ยังไงบ้างเจอเพชรมรกตน้องไฟนี้
ก็พี่เป็นแชมป์ครับถ้าพี่ไม่เป็นถ้าพี่เขาไม่เป็นแชมป์ผมก็คงไม่ท้าพี่ก็หรอกครับ
อ่าลองพูดอีกทีที่วันนั้นพูดว่าไงนะ
อ๋อพี่ดูอยู่ป่ะครับอะไรเงี้ย
อ่าที่อยู่ไปแล้วก็ว่า
ฮะ
เราว่าอะไรนะ
See you soon
เออ see you soon อ่า
เจอกันเร็วนี้ครับ
แต่ก็เพชรมรกตนี่ก็พูดกลับมา ว่าไงนะวันนั้นที่ลงคลิปไปตลกตลกอ่ะเขาบอกว่า
เดี๋ยวพอกัน
see you soon เดี๋ยวพบกันเดี๋ยวพบกันเอากันฝากแฟนคลับหน่อยไฟนี้
ครับก็วันที่ยี่สิบเก้านี้ฝากดูด้วยครับว่าน่าจะมันมันมากคิดว่าสูสีมากเป็นคู่ที่น่าดูมากๆครับ
อืมน้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบกิโลครับ
อ่าก็เป็นแชมป์ของเพชรมรกตนี่แหละ
คือเฟเดอร์เวท
เรา เราเนี่ยซ้อมอยู่พีเคฟิตซ้อมดีอยู่แล้วอ่าก็ฝากแฟนคลับอีกรอบหนึ่งน้องแฟนคลับพีเคแฟนคลับของตะวันฉายเนี่ย
ก็ ครับก็แฟนคลับตะวันฉายแฟนคลับพีเคครับแฟนคลับทุกๆสองคนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยยี่สิบเก้านี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมโอเคน้องขอบคุณมากอ่ะเพชรมรกตเราฐานะเป็นแชมป์
ครับ ครับผมผมก็ฝากติดตามช่วยเชียร์ทั้งสองคนนะครับก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับผม
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทยนะเออก็ทั้งคู่
ครับ ต่อยกันให้สนุกครับผม
ยังไงก็เข็มขัดอยู่ประเทศไทยแน่นอน
ครับผม
ฝากแฟนคลับเพชรยินดีแล้วก็แฟนคลับเพชรมรกตหน่อย
ครับช่วยติดตามนะครับช่วยส่งกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับผม
จะทำให้ดีที่สุดคิดว่าเข็มขัดแชมป์อยู่ที่เราไหม
ดีที่สุดแน่นอน ก็คิดว่ายังอยู่ที่เดิมครับ
อ่าโอเคน้องขอบคุณทั้งคู่ครับนี่นะครับแฟนคลับเยอะทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับแล้วครับ
สวัสดีครับผม
รถถังจิตรเมืองนนท์อ่าซ้อมที่แฟร์เท็กซ์ลืมแล้ว
อ่า
อะไรบ้างรถถัง
ครับผม
มาร่วมงานแถลงข่าววันลุมพินี
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยก็ว่าได้เพราะว่าเหมือนผมถ้าผมเปรียบถ้าผมยังไม่ได้เข้าวันนะ
ครับ
ผมก็เหมือนแบบมีเป้าหมาย คือรายการระดับโลกมาจัดแล้วได้มีโอกาสที่จะไปสร้างชื่อเสียงระดับประเทศระดับโลกนะและได้เป็นแชมป์โลกนะมันมันมีโอกาสมากสำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสแล้วมันเขาได้มาจัดที่ลุมพินีนะเหมือนแบบคือมันเปิดโอกาสให้นักมวยทุกคนได้ได้ได้เอื้อมถึงได้ก้าวถึงและได้ได้จับเงินมหาศาลมากขึ้นเหมือนเหมือนที่ผมเป็นทุกวันนี้
ครับ
คือแบบคือดีมากครับที่วันได้ตัดสินใจลงมาจัดแล้วก็มาส่งเสริมมวยไทยมากขึ้นให้ให้ก้าวกระโดดไประดับโลกเนี่ย
ครับรถถังฝากถึงรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นค่ายจิตเมืองนนท์หรือว่าทุกๆค่ายเลยในประเทศไทย
ก็ ฝากทุกคนนะครับฝากนักมวยทุกคนเลยเป้าหมายทุกคนมีแล้วก็ แล้วก็ภาระทุกคนมีผมเชื่อนักมวยทุกคนไม่ได้รวยส่วนนั้นแล้วโอกาสมาถึงมามามาถึงทุกคนแล้วอยู่ที่ว่าทุกคนจะมีความตั้งใจแล้วก็สร้างผลงานตัวเองแล้วก็ชกให้เข้ากับสไตล์ของรายการเนี้ยเพื่อเพื่อได้ได้เข้ามาในการวันลุมพินีแล้วก็ ในพอเราเข้ามาในวันลุมพินีแล้วต่อไปในอนาคตเราอาจจะได้เข้าวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ได้เป็นแชมป์โลกอย่างอย่างผมหรือพี่โอหรือทุกคนที่ที่เห็นในวันนี้ได้ครับ
อืม ตอนนี้รถถังยังเป็นแชมป์มวยไทย
ใช่ครับยังเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทครับผม
อืม โปรแกรมครั้งที่แล้วนี่คนถามมาเยอะเลยรถถังไม่ได้ชกวันนั้น
ครับผม
เป็นยังไงบ้างน้องโปรแกรม
ก็ผิดผิดผิดพลาดอ่าเพราะว่าวันต้อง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 เรียงตรงนี้ว่าวันเนี่ยมันมันการลดหนักการชั่งน้ำหนักมันจะไม่เหมือนจากมวยไทยธรรมดาคนไทยเราต้องอดต้องอะไรเงี้ยแต่วันแชมเปี้ยนชิพต้องมีการตรวจค่าน้ำ
ครับ ครับผม อ่าครับ ครับ
ลดมากไม่ได้ ลดถึงไม่มากแต่ลดวันเดียวฉี่ไม่ไม่ตามเกณฑ์เนี่ยเขาก็ไม่ให้ชก
ครับ
คุณต้องผ่านทั้งฉี่ทั้งน้ำหนักถ้าคุณไม่ผ่านอย่างไรหนึ่งคุณต้องไปทำใหม่มันก็เลยทำให้แบบคนเราครับพอลดเยอะๆหรือลดหลายรอบเนี้ยฉี่มันก็จะสีเหลืองแล้วก็มันจะเกิน
ครับ
limit ของเขาก็เลยไม่ได้ชกครับผม
อืม ครับแล้วในเพจมวยสดที่คนถามมาเยอะเลย แล้วมวยรอบครั้งนี้ครั้งนั้นน่ะ ที่ลดไม่ลงน่ะ จะได้ต่อยต่อไหม
มวยรอบน่าจะ ยกเลิกมั้งครับไม่แน่ใจครับ
หรือว่าโยนสิทธิ์ไปให้
น่าจะโยนสิทธิ์ไปให้พันพยัคฆ์นะก็ต้องรอดูว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพจะจะจะเป็นยังไงครับ
ให้พันพยัคฆ์เลยเหรอ่ะอืมพัน อืมแต่ว่าถ้าถ้าโยนสิทธิ์ก็เป็นพันพยัคฆ์วันนั้นทำหน้าที่แทนเราก็ถือว่า
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ชนะน็อกเลย
ถ้าคู่ชิงก็คู่ชิงก็จะเป็นซุปพันพยัคฆ์กับซุปเปอร์เล็กนะครับถ้าได้
อ่าถ้าตามที่ยกเลิกนะอ้าวรถถังสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับก็ พี่น้องคนไทยทุกคนครับส่งเสริมมวยไทยครับ วันแชมเปี้ยนชิพได้เข้ามาจัดในลุมพินีแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้มีผลงานเพื่อสร้างตัวเองเพื่อได้มีรายได้เพิ่มขึ้นผมคิดว่าทุกคนต้องส่งเสริมครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับโปรโมเตอร์ทุกคนแล้วก็นักมวยทุกคนครับก็การพนันไว้ก่อนส่งนักมวยไปโกอินเตอร์ได้เพื่อไปเป็นแชมป์โลกครับผม
สำหรับรถถังมีแว่วๆไหมว่าโปรแกรมจะมาเดือนไหน
ก็เห็นพี่ชาตรีให้สัมภาษณ์ไปน่าจะมกราที่ลุมพินีรอติดตาม
โอ้โหก็ถือว่าเป็น
ใช่แล้วได้กลับมาก็ในรอบหลายปี
อืม
รอติดตามครับ
โอเคน้องขอบคุณครับนี่เสียงของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับผมครับผมครับผมครับครับ ครับผม
โอเคครับ ยังซ้อมแฟร์เทคเหมือนเดิมไหม
ฮะ
ยังฟิตซ้อมที่แฟร์เทคเหมือนเดิมไหม
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับก็มีไปไปมาครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับ นี่ครับ เป็นกันเองตลอดครับ